อ๋อก็แซวพี่แซวแซว
อ๋อไม่จริงใช่ไหมไม่จริงใช่ไหม
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงครับ
แต่เนียนจังเลยนะ
แต่เนียนนะ
เออ
เนียนนะพี่
เพราะเรามาเราเพิ่งมาด้วย
<laughs> ใช่ครับ
เรื่องงานเนี่ย
เอาเรื่องงานค่ะ
อ่ะเริ่มค่ะ
ครับผม
เอาเรื่องงานก่อนนะคะเอาพี่แจ๊คข่าววันนี้มาร่วมงานรู้สึกยังไงบ้างกับ
วันนี้นะครับมางานนะครับ
โอ้ ย
ขอโทษพี่ใหญ่
ช้าง Iconic นะครับ
ฟิลเลยเหรอ
โอเค
เอาใหม่
ช้าง
Unpasteurized Iconic อ่ะโอเคเอาใหม่
อ่า
อ่ะหนึ่งสองสาม action ใหม่อ่ะ
ช้าง
ผมมานะครับงานช้าง Unpasteurized Iconic Experience ครับผม
เอ อ
เออ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นงานที่อ่าแนว iconic นะครับซึ่งเป็นครั้งแรกที่ผมแบบแต่งตัวสูทเป็นดูดีนิดนึงครับ
เราต้องมาติดแกรมอย่างนี้ไง
เออ
ใช่ครับผมก็ถือว่าเป็นงานที่แบบยกเหนือระดับมากๆครับผม
เออ
เออเพราะปกติเราจะไปงาน
แนววินเทจแล้ว <laughs> ครับอันนี้ก็เป็นแบบว่าเพื่อนเป็นแนวเพื่อนๆในครอบครัว
<laughs> เออ
เออ
ช้างครับชวนมาครับผม
อืมรู้สึกยังไงบ้างพอแบบได้มาร่วมงานกับทาง
มาส
ก็ดีใจครับผมดีใจแล้วก็รู้สึกว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ที่เหนือระดับนะครับแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า
ช้าง ฮะ
วันนี้เหมือนกับมาเจอครอบครัวช้างครับพวกเพื่อนๆนะครับ
เออประทับใจแค่ไหน
ประทับใจมากๆครับเพราะว่าจริงๆแล้วคือเหมือนได้มาคุยกับพวกเพื่อนๆแล้วก็รวมถึงแบบ ได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่นะครับแนวบนเรือแบบระดับหรูหรานะครับแบบ
เออ
iconic เลยครับผม
อืมฟังเพลงดื่มด่ำกับบรรยากาศกันเนาะ
ใช่ครับมีศิลปินดังๆแบบเอออย่างพี่ตูนบอดี้สแลมนะครับ
อ่า
พี่ก้องสารัตน์นะครับที่มันมีความแบบ iconic ที่มารวมตัวกันอะไรเงี้ยครับ
เออเราจะได้เห็นพี่แจ็คร้องเพลงไหมครับวันนี้
อ่าเอาเป็นแนวแบบน่ารักดีกว่า <laughs> ช่วงนี้มีลูกแล้วต้องแนวแบบว่าเออเป็นทางการนิดนึงนะครับ
<laughs> เออ
อ๋อเหรอ
ตอนนี้โอ้ทรงดูดีเนาะ
<laughs> ครับพี่
ขายหล่อแล้วตอนนี้
ไม่หล่อครับพี่
<laughs> อ่ะ
ขายคุ้มฐาน
ประมาณนี้เลยครับพี่
อ่ะฝากกิจกรรมดีๆนิดหน่อย
ทางการเรียบร้อยแล้วพี่เอาปกติได้เลยครับเชิญเลยครับ
เออ
อ่ะฝากกิจกรรมดีๆนิดหน่อยค่ะพี่แจ็คค่ะ
ครับก็กิจกรรมดีๆแบบนี้นะฮะก็ถือว่างานนี้นะครับเป็นงานที่เป็นแนวเอ่อ iconic นะครับที่แบบยกระดับที่แบบเหนือระดับนะครับทำให้ครอบครัวช้างเนี่ยเปิดประสบการณ์ใหม่นะครับแล้วก็รวมถึงพวกเราหลายๆคนเนี่ยที่เป็นครอบครัวช้างเนี่ยเราก็มารวมตัวกันนะครับล่องเรือที่แบบชมวิวนะครับสามร้อยหกสิบองศานะฮะที่แบบว่าบรรยากาศดีๆและรวมถึงอาหารเนี่ยที่มีแบบว่าโอ้หรูหรามากๆครับก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยครับที่แบบได้มางานวันนี้ครับผม
อืม อืม อืม
อ่ะมาเรื่องลูกเราบ้าง
อืม
ครับผม
ทำไมลูกเราให้โชคทุกงวดน่ะ
ของขึ้นชื่อ
เออ
โอ้โหไม่ไม่ไม่ผมจะมาเตือนด้วยครับว่าบางงวดก็ไม่ไม่ถูกครับพี่
เออแต่ล่าสุดก็มานะ
<laughs> จริงเหรอครับไม่รู้เลยครับพี่
แต่ส่วนมากมันถูกไงพี่แจ็ค
มันอาจจะเป็นคลิปเก่าก็ได้พี่ใช่บางทีมันวนไปครับบางทีแบบว่า
อ๋อ
คนเอาไปหมุนกัน
<laughs> ใช่ใช่ครับ
อ๋ออ๋อ
ผมว่าจริงอย่าไปเล่นเยอะเลยครับมันมันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะว่าลูกผมบางทีเขาก็ชูนิ้วตามตามเหมือนเขาอะครับเขาอมนิ้ว
อืม ตามอารมณ์เด็ก
ใช่ลูกอมนิ้วแม่ชูนิ้วก็อะไรเงี้ยผมผมก็เลยเตือนแม่เหมือนกันว่าถ้าแบบไม่หยุดชูนิ้วตำรวจจับแม่นะอะไรเงี้ย
แม่แม่หมายถึงคุณยายเอ้ยคุณ
เออ
ยายยายย่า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 ใช่ครับ
คุณย่า เออ
และที่และที่ผ่านมามันค่อนข้างตรงเกือบทุกงวดเรา
โหถ้าตอนช่วงข้อแรกๆอะตรงหนักเลยครับตรงแบบว่าประมาณห้าหกงวดติดอะ
เออ
ห้าหกงวดติดแล้วก็คุณย่าเขาก็ top form อยู่แล้วก็
ตั้งตัว
เราก็เลย
ใส่ใส่
ได้เหรอ
ตั้ง
ใส่
โอ้นั่ง
ตัวได้เลย
ใส่หนักเหรอ
นั่งนั่ง ใส่หนักอยู่ไปทั้งแบบคุณคุณย่าก็ top form แบบว่าแบบก็เป็นสายนั้นนะครับสายแบบว่า คือ
เก็งเลขเก็งหวย
อ่าเป็นแนวแบบว่าคือก็ต้องเข้าใจว่าตอนนี้ปีนี้มันเศรษฐกิจเนาะ
อ่า
บางทีแบบคนเขาก็อยากแบบรวยทางลัดหรือแบบ
เออ อ่ะคันนี้คิดเร็วอ่ะ
ได้โชคอ่าประมาณนั้นแหละครับแต่ก็ไม่สนับสนุนเท่าไหร่ครับ
อืมแล้วมอง
อืม
แล้วได้บอกได้เบรกคุณได้เบรกเบรกแม่เราไปยัง
เบรกเบรกเบรกต้องเบรกครับไม่ได้ครับเพราะว่าบางทีเขา บางทีถูกเนี่ยบางทีวันหนึ่งไม่ถูกมันก็เสียเสียใจมันก็หมดได้นะฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ต้องคุมหน่อยคุมหน่อยก็
อืม
อืม
เล่นแบบพอประมาณอย่างเงี้ยครับ
อืมเรามองไงคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวมีเป็นตัวเลขมาใส่ละอะไรอย่างงี้
อยู่ที่เขาครับเขามีอินเทอร์เน็ตครับ <laughs> แล้วเขาอยากพิมพ์ก็พิมพ์เลยฮะแต่หลักๆเราแค่ก็เตือนคนของเราหรือว่าเตือนพี่ๆแบบว่าที่แบบเล่นแบบว่า
เออเออ
คือเข้าใจว่าแบบมันดูแปลกไปหน่อยว่าแบบอุ้ยทำไมมันหลายงวดเกินอะไรเงี้ยลูกผมอะเนาะแล้วก็ผมก็พยายามจะบอกว่าอย่าไปเล่นเยอะครับ
อืม
เก็บตังค์ดีกว่า
อืมอย่างเวลาถูกที่เรามีของขวัญให้ ลูกเราไหมแบบว่าเออ
ให้ลูกไหม
ถวายน้ำแดงเหรอไม่มี
แล้วแม่เราอ่ะให้ไรหลานไหม
<laughs> แม่ก็ ยะแม่ผมมันไม่ค่อยอะไรแม่ก็จะแบบเล่นกับเล่นกับหลานแล้วก็จะติดหลานแล้วก็แบบมีความสุขแล้วก็แบบว่า คือตอนนี้ลูกมาเติมเต็มชีวิตผมที่ทำให้ผมแบบมีเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นแล้วก็มีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้นเพราะว่าบางอย่างเนี่ยเราเราไม่เคยมีโมเมนต์ที่แบบว่าเราจะต้องระวังตัวอะไรมากขึ้นหรือแบบใช้ชีวิตแบบปล่อยมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ก่อนนะแต่ตอนนี้เราเริ่มแบบเฮ้ยต้องต้องทำอะไรต้องระวังตัวให้มาก
อืม อืม
มีพฤติกรรมไหนที่เรารู้สึกว่าพอมีลูกมันทำให้เราคิดเยอะขึ้น
ขึ้นอะไรเงี้ย
คิดเยอะขึ้น
เอ่อ
ที่เห็นได้ชัด
ชีวิตคนนะฮะชีวิตคนนี่มัน มันเหมือนกับเขา เขาเขาฝากชีวิตเราหรือเราต้องดูแลเขาในช่วงที่วันหนึ่งเขามีครอบครัวเนี่ยเราก็ไม่ได้เจอเขาแล้วเขาก็จะไปในครอบครัวของเขาเราจะสอนลูกว่าหนึ่งการศึกษาก่อนการศึกษาแล้วก็เอ่อในเรื่องของแบบ
อืม
วิวัฒนาการที่แบบลูกเราต้องเจออะไรเงี้ยแล้วก็ผมก็เป็นแนวแบบไม่อยากให้ลูกเหมือนผมอะ <laughs> เอางี้ดีกว่า
อืม
ถ้าเหมือนผมมันก็ไม่ใช่จะดวงดีเสมอไปอะบางทีเราเราไม่ใช่เป็นไอ้แจ็ค แฟนฉันตอนเด็กแล้วบางทีคนมันเกลียดเราก็มีเยอะหรือบางทีคนมันไม่ได้ชอบที่หน้าเรามันมันมีเยอะมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องวางตัวให้เป็นว่ะไม่งั้นแบบ
อืม
อ่าเห็นหลายๆข่าวมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะไม่ต้องไปเด่นไปดังอะไรหรอกครับอยู่ให้พอดีพอดีเถอะ
แต่ว่าจริงๆมีความ
ที่จริงเราได้คุยกับภรรยาไหมกับเรื่องนี้ที่บอกว่าไม่อยากให้ลูกโตมาเหมือนเรา
ตบกันว่าตบตบไปสอน
คุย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 
ได้ได้
เป็นการทักทาย
ไม่มีใครโดนครับ
เชียร์แล้วเนี่ย
ได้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 
เออ
ให้มันได้คอนเทนต์ไงตบไหมฮะหรือว่าอ๋อโอเค
เนี่ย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 
หยอกหยอกหยอกเนี่ยไม่อยากให้ลูกเป็นอย่างนี้
เออจริงๆเราคุยเรื่องนี้ไปหมอนรับทราบไหมกับเรื่องที่แบบว่าไม่อยากให้โตมาเหมือนพ่อ
โอเคครับ
เออ
รู้รู้ก็แบบรู้พ่อผมแบบคือผมจะรู้ตัวผมว่าแบบผมเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยคือผมว่าผมไม่อยากให้ลูกเป็นอย่างนั้นเท่าไหร่
อืม
แล้วเรื่องอะไรที่กลัวที่สุดที่ว่าไม่อยากให้ลูกเป็นเรื่องเนี้ย
โอ้โห
ที่เหมือนเราอ่ะ
ก็ เรื่องแบบบางอย่างที่แบบคือผมชอบเด็กที่เอาตัวรอดเก่ง
อ่าอ่า
อืม
ผมอยากให้เหมือนผมผมเอาตัวรอดเป็น
แข็งแกร่งในสังคม
ใช่แข็งแกร่งในสังคมแล้วก็บางเรื่องที่แบบเรื่องการศึกษามั่งเนี่ยอยากให้ลูกแบบว่ามีความแบบเอ่อศึกษาเยอะๆหรืออะไรเงี้ยฮะแล้วก็ขอบคุณครับพี่แล้วก็แบบ
เออ
แล้วก็แบบว่า อ๋อ
ไม่ได้ไปเช็ดอะไรครับ
อ๋อโอเคโอเคครับพี่
เออมันชื่อปกติเนาะ
ได้ได้ได้เอากลิ่นมันละมั้งใช่ไหม
เออดีแล้วที่ลูกเหมือนแม่
เออให้ให้แบบ
ได้ได้ได้ ครับผมเออ
เออ
เออ
เวลาเรา
เหลือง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 เอออ๋อ
ไม่ใช่อะไรค่ะ
ครับโทษทีครับพี่ก็
เออ
นั่นแหละก็คือแบบว่าให้ลูกแบบการศึกษาดีๆแล้วก็
ลองพื้น เออ
ให้ให้เอาตัวรอดเป็นเด็ก
อืม
อืม
ทุกวันนี้ต้องเอาตัวรอดเป็นแล้วก็เอ่อพยายามสอนแบบให้ให้ เป็นเด็กที่แบบไม่โกงแล้วก็ไม่ไม่น่ารักต่อสังคมเนี่ย
อืมอืมเวลา
อ่ะแล้วนะวันนี้โตมาเขาเหมือนใครนะวันนี้มันฉายแววยังไงบ้าง
หน้าตา
ผมว่าเหมือนแม่นะ
อ่าดีสบายใจโล่งเลย
ดีดีสบายใจ
โอ้โทษที
สบายใจแล้วเนาะ
เหมือนแม่เพราะเขาอยู่กับแม่ไง
อ่า
เออ
เราทำงานอย่างเดียว
เออ
อ่า
แล้วจริงจริงๆมีนิสัยอะไรแบบที่เกเรหรืออะไรที่พอมีลูกปุ๊บแจ็คไม่ทำเลยใช่ไหมคะที่จะเปลี่ยนไปเลย
เที่ยว เที่ยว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 จะไม่ค่อยเที่ยวแล้วเพราะว่ากลัว
อืม
กลัวแบบลูกเอาแบบอย่างอะไรเงี้ยแต่ถ้าลูกอยากไปก็เดี๋ยวพาไปสักรอบหนึ่งไปดู
อืม เออ
อ้าวแต่มันการมันยากเหมือนกันนะที่เพื่อนโทรมาแล้วเราต้องปฏิเสธ
อ่ะอย่างเพื่อนคนไหนชอบโทรมาสมมติเรารู้สึกว่าเราเราล้างมือในอ่างอ่างทองคำแล้ว
ไอ้ ไอ้
เออ
ที่พูดไม่ก่อนหน้านี้ป่ะ <laughs> หมายถึงว่านิก
นิกกี้
นิกกี้อะนะ
นิกกี้เหรอ
กี้นิกกี้ ไม่ไม่ไม่นิกกี้มันก็เที่ยวสไตล์แบบเที่ยวผับเที่ยวอะไรเงี้ย
อ่
อืม
เราไม่ค่อยละ
า
อ่า
เราแบบเป็นแนวแบบว่า เอ่ออยู่กับลูกกับเมียเข้าวัดอะไรเงี้ยทำรายการกับพี่มดดำ
อืม
นี่ชีวิตเราเปลี่ยนมาขนาดนี้ได้
เอ้ยนี่จริงปะ
เปลี่ยน
ไปแชร์
เปลี่ยน
ไปเลยไหม
เลย
moment
คะ
เหรอ
ดีๆกับเพื่อนบ้างไหม
เปลี่ยนไปมากไหม
ผมเนี่ยเปลี่ยนถึงขั้นแบบว่าไปวัดวัดหนึ่งแล้วก็ เขาก็สอนเรื่องธรรมะนะ
เออ
อืม
เออ
เขาให้แบบเรานั่งสมาธิแล้วจ้องดูกระดูกอะ
เออ
กระดูกที่แบบว่าเป็นกระดูกคนอะแล้วก็
เออ
อืม
บอกเนี่ย ทุกคนอะก็จะเป็นแบบนี้แหละ
อืม
ผมก็เลยปลง
อืม อืมอืมอืม
ผมก็แบบปลงแล้วก็แบบว่าเอ๊ะสักหน่อยเว้ยก็กลับมาดูหนัง
เออ
มันก็ไปเที่ยวไม่ได้ก็ดูหนังเอาอะไรเงี้ย
เออนอก
ได้แชร์เรื่องนี้กับนิกกี้
อ๋อ ดูหนังแล้วกลับไปเป็นเหมือนเดิม
ใช่ใช่
ได้แชร์เรื่องนี้กับนิกกี้บ้างไหม
ใช่ อะไรนะ
ได้แชร์เรื่องนี้แบบนี้กับนิกกี้บ้างไหม
โอ้ไอ้นั้นหนังน่าจะเอาไม่อยู่ <laughs> เพื่อนโสดได้ไงเออ
เออ
เออ
เขามีสิทธิ์ไงเขามีสิทธิ์ไง
เออ
เราเป็นห่วงเขาไหมเราเป็นห่วงเขาไหมเมื่อกี้เขาสัมภาษณ์ไปน้ำตาเหมือนน้ำตา
ก็
เออ
คลอ
เป็นห่วงเป็นห่วงเพราะเขาก็เที่ยวเยอะเราก็อยากให้เพื่อนแบบพักผ่อน
อ๋อ อ่าทำไมอะเขาหนักเหรอหรือว่าไง
อืม
เดี๋ยวภูมิร่างกายอะภูมิต้านทานแบบนอนน้อยๆไม่ดีนะอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีแบบ
อ๋อ
เอ่อวัคซงวัคซีนที่เราแบบว่าร่างกายเรามันตอนนี้มันแบบ the heat stroke อะไรเงี้ย
เออ
อืมอย่างก่อน
ระวังระวังช็อก
คือห่วงแค่เรื่องสุขภาพเรื่องอื่นไม่ห่วง
ใช่แล้วผมก็เป็นแนวดูหนังไปเพื่อนเขาเที่ยวไป
เออ อืมอย่างช่วงเดือนที่แล้วให้กำลังใจเขายังไงบ้างตอนนี้
โอ้ก็จริงๆไม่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 ได้ให้กำลังใจอะไรเยอะก็แค่แบบว่าโอเคใช่ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่า
อ่า
เราไม่อยากไปแบบยุ่งเรื่องส่วนตัวของแต่ละคนอะไรเงี้ยครับ ครับผมเพราะว่าเขาก็มีเหตุผลของเขาอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ก็ recheck กันเรื่อย
ใช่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 ก็มี recheck กันครับ
ๆมีลูกที่สอง
มีลูกคนที่สองไหม
ลูกสองล่ะ
ฮะ
มีลูกอีก
มีลูกคนที่
จะ
คนไหม
สองไหม
plan ไหมคะ
มาหรือยังลูกคนที่สอง
ยังยังยังครับคนนี้ก่อนดีกว่าครับเพราะว่าคนนี้แบบว่าเป็นแนวแบบว่าเอ่อยังร้องแล้วยังร้องแบบกลางดึกอยู่ครับเพราะว่าเขาเริ่มพัฒนาการเขาเริ่มแบบไวไปหน่อยอ่ะหมายถึงว่าแบบ
อืม
อยากคว่ำอยากคว่ำตัวเองเงี้ยแล้วก็พูดพูดเก่ง
เออ
แล้วก็เอ่อเวลา เวลาหิวนมหรืออะไรเงี้ยก็จะแบบว่าเอ่ออะไรประมาณนี้ครับ
อะไรประมาณนั้นคือเอาให้เคลียร์ให้เคลียร์อย่าไปดูตรงนั้นเอาให้เคลียร์คำตอบมันยังไม่ได้
อ๋อตกใจตกใจ
อะไรประมาณนี้คืองงเลยนะ
เอาให้จบตรงเนี้ยจะจบแล้ว
เออเออเออ
งานทางการก็ต้องประมาณนี้
เออ
หมายถึงว่า
เจ้าเลยเหรอ
คือหมายถึงอะไรคำสุดท้ายของเรา
หมายถึงกูเนี่ยไม่เป็นตัวเองเนี่ย ครับพี่
โอเคโอเค
โอเค
โอเคค่ะ
ได้ครับ
อะไรประมาณนี้
อะไรประมาณนี้คืออะไรอ่ะ
ยังไม่ได้คำตอบเลย
คืออะไรอะอะไรประมาณนี้หิวนม
หันไปเจอ
ทีมงานทีมงาน
หันไปเจอน้อง
ชาวเน็ตงงแล้วมั้งไปไหนถ่ายรูปก่อน
insert ก่อนค่ะ
อ๋อ
เป็นตัวเองได้
ได้ได้ได้
แกมแบบเป็นตัวเองได้
เราต้องเหมือนโอมโอมเข้าสนามไม่นี่ช้างบุรีรัมย์ตลอดเวลา
ได้ครับ
อ่าอ่าอ่า แจ็คแจ็ค อาแจ็คกล้องนี้จ้าอืมอืมอืม
อย่างนี้ผม